นะ เกมกรวดน้ำ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ. ห่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด Evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในโลกนี้ ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปได้แล้วฉันนั้น Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ ขออิทธผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว Khippameva samijjhatu จงสำเร็จโดยฉับพลัน Sabbe pūrentu saṅkappā ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ Cando paṇṇaraso yathā เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ Maṇi jotiraso yathā เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี Sabbītiyo vivajjantu ความจัญไรทั้งปวงจงบำราศไป Sabbarogo vinassatu โรคทั้งปวงของท่านจงหาย Mā te bhavatvantarāyo อันตรายอย่ามีแก่ท่าน Sukhī dīghāyuko bhava ท่านจงเป็นผู้มีความสุข มีอายุยืน Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. พรสี่ประการคืออายุ วรรณะ สุขะ พละ ย่อมเจริญแก่บุคคล ผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจด้วยประการฉะนี้แล Ayañca kho dakkhiṇā dinnā ก็ทักษิณานุปทานนี้ และอันท่านให้แล้ว Saṅghamhi supatiṭṭhitā ประดิษฐานไว้ดีแล้วในสงฆ์ Dīgharattaṃ hitāya saddhānato upakappati ย่อมสำเร็จประโยชน์เกื้อกูล แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วนั้น ตลอดกาลนานตามฐานะ So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito ญาติธรรมนี้นั้น ท่านได้แสดงให้ปรากฏแล้วแก่ญาติทั้งหลาย ผู้ละโลกนี้ไปแล้ว Petāna pūjā ca katā uḷārā แต่บูชาอย่างยิ่ง ท่านก็ได้ทำแล้วแก่ญาติทั้งหลาย ผู้ละโลกนี้ไปแล้ว Balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ กำลังแห่งท่านภิกษุทั้งหลาย ชื่อว่าท่านได้เพิ่มให้แล้วด้วย Tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. ด้วยบุญไม่น้อย ท่านได้ขวนขวายแล้วดังนี้ Bhavatu sabbamaṅgalaṃ ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน Rakkhantu sabbadevatā ขอเหล่าเทวดาจงรักษาท่าน Sabbabuddhānubhāvena ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า Sabbadhammānubhāvena ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม Sabbasaṅghānubhāvena ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ Sadā sotthī bhavantu te. ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อ